มังกร
กินได้ไหมครับ
นะคะ กินได้ไหมเขาถามกินไม่ได้เนาะ
กินไม่ได้พวกนี้
เสียดายจัง
มันจะคันนะสิปีเตอร์ อันนี้
ไม่มันไม่ใช่บอนที่กินไง
ค่ะเป็นไม้ไม้ประดับนะคะเพื่อนๆครับวันนี้แคนดี้อยู่ที่ร้านขาย ต้นไม้นะคะอยู่บริเวณ
ทางเข้าโรงแรมเลยทะเล
โรงแรม เลยพาเลสนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นเทศกาลต้นไม้ของงานอะไรนะคะพี่
เทศกาลพันไม้หกห้าครับ
เทศกาลพันไม้หกห้าเนาะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะมาซื้อ
ไทยเลย
ต้นไม้นะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้กินได้ต่างๆก็แวะมากันได้นะนี่สนใจเป็นพิเศษเลยสำหรับฟาโรห์นะ เพราะว่าเคยเห็นแต่ใน อินเทอร์เน็ตนะได้เห็นตัวเป็นๆวันนี้นะ สวยมากเลยสวยทุกอย่าง นี่เสือพรานสวยมากนะคะ สวยทุกอย่างเลยปีที่แล้วแคนดี้ก็มานะ มาซื้อ เอ่ออะไรนะ
ไอ้นั้นไปย้ายมั้ง
ฟ้าทลายโจร แล้วเดี๋ยวมาพบกันที่นี่นะครับ
หัวไหล่เนี่ย
เย้
ล้อประเด็นอะไรเลย
เย้